สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็วันนี้มี 2 หัวข้อใหญ่ๆนะครับที่จะมาเน้นย้ำแล้วก็ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับของประกันสังคม แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งนะครับผมจะขออนุญาตพูดเน้นย้ำไปในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ซึ่งจะเปิดลงทะเบียนในช่วงประมาณสัก กลางเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ ส่วนเรื่องของวันที่ลงทะเบียนที่แน่นอนก็ต้องรอ กระทรวงการคลังอาจจะเสนอครม.และเคาะวันที่ลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คาดว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการลงทะเบียนนั้นก็แน่นอนครับ ไม่ใช่ลงทะเบียนวันเดียวแน่นอนนะ สองเรื่องนี้เราจะมาคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับแอดมินก็ขออนุญาต พูดในภาพรวมก่อนนะ ทั้งเรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับ ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับสุดท้าย นะครับ ว่าฟ้าฝนเนี่ยก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เรื่องของโควิดเมื่อวานเน้นย้ำไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ใช้ชีวิตกันสะดวกสบายมากขึ้น แต่อย่างไรเสียนะครับ ก็อย่ากาดตกมากจนเกินไปแล้วกัน เพราะว่า โควิดสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนนะครับ สายพันธุ์ย่อย BA.5 เนี่ยก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ได้รับการติดเชื้อกันค่อนข้างเร็วนะครับ แม้ว่าอาการอาจจะไม่ได้แสดงอะไรให้เห็นเด่นชัดนักนะครับแล้วก็ทางอดีตนายกแพทยสภาก็ออกมาเตือนแล้วนะครับ ว่ายอดผู้ป่วยจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นหลักหลายหมื่นหรือว่าหลักแสนต่อวัน นะครับ แล้วก็แนะแนวทางวิธีการป้องกันทั้งเรื่องของการหลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมนุมชน หรือถ้าจำเป็นต้องไปก็ต้องสวมแมสล้างมือทำความสะอาดตนเอง นะครับ เมื่อ มีอาการเสี่ยงหรือว่าตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีด อันนี้ก็ต้องรีบกักตัวจากบุคคลอื่นๆนะครับ เพื่อคนในครอบครัวของท่านและก็เพื่อสังคมส่วนรวม ทีนี้ไปคุยกันถึงเรื่องมาตรา 40 แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 40 อันนี้เหตุผลข้อมูลหัวข้อที่แอดมินเอามาพูดคุยกับท่านผู้ชมเน้นย้ำวันนี้ก็คือเรื่องของ เหตุผลที่ควรจะ ส่งเงินสมทบมาตรา 40 ต่อนะครับ อันนี้แอดมินเอาตนเองเป็นที่ตั้งนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 อยู่ หลายท่านก็บอกว่าไม่มีเงินส่ง นะครับ เมื่อไม่มีเงินส่งมีวิธีแก้นะครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบา แล้วก็รักษาสิทธิ์ของตนเองทำอย่างไรไม่ให้เสียสิทธิ์นะครับ แน่นอน ทุกคนตอนนี้ในยุคเศรษฐกิจย่ำแย่เราก็ต้องมีการ เรียนรู้ศึกษาข้อมูลนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเองเอาไว้ไม่ให้มันเสียสิทธิ์ไป อย่างน้อยที่สุดนะครับผู้ประกันตนมาตรา40ก็ไม่ได้สิ้นสภาพกันง่ายๆนะครับการสิ้นสภาพผู้ประกันตนมาตรา40นั้นก็หลักๆมีอยู่2อย่างคือ1เสียชีวิต2เราไปแจ้งยกเลิกด้วยตนเองต้องแจ้งยกเลิกด้วยตนเองนะแต่ถ้าเราไม่ส่งเงินสมทบเฉยๆเนี่ยไม่มีการไปแจ้งอะไรใดๆเลย อันนั้นสถานภาพของมาตรา40จะยังคงอยู่ไม่ว่า เราจะ ไม่ได้ส่งต่อเป็น5ปี10ปีสถานะมันจะค้างอยู่แบบนั้นอ่ะหรือบางท่านอาจจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา40แล้วจู่ๆได้งานใหม่กลับเข้าไปเป็นลูกจ้าง ในประกันสังคมมาตรา33อันนี้มาตรา40ถ้าเราไม่แจ้งยกเลิกมาตรา40มันก็จะค้างอยู่แบบนั้นแหละครับเราก็ไปส่งเงินสมทบของมาตรา33จนระยะเวลาผ่านไป5ปี10ปีเราสิ้นสภาพหรือลาออกจากความเป็นผู้ประกันตนมาตรา33เราก็สามารถมาส่งต่อมาตรา40ได้เลยเพราะว่าเงินสิทธิประโยชน์ มันคนละส่วนคนละก้อนกัน แบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ ผมมองว่าพวกเรานะครับหรือว่าท่านผู้ชมควรจะส่งมาตรา40ต่อเนี่ยก็คือ ยุคนี้นะเมื่อกี้ที่แอดมินเปรยไปเรื่องของโควิดในจะเรื่องของโรคฝีดาษในจะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆการประสบภัยอุบัติเหตุต่างๆอีก นะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอื่นๆอีกนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่ส่งมาตรา40ต่อเนี่ย เวลามันเกิดเหตุขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลหาหมอขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะเสียสิทธิ์ของความเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ไปถ้าเราไม่ส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องหรือว่าส่งไม่ครบตามเงื่อนไข ก็จะไม่สามารถไปเบิกเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยได้ ตรงนี้น่าเสียดายนะครับแอดมิดโรงพยาบาลวันละ300บาทนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ทางเลือกที่3ถ้าท่านแอดมิดโรงพยาบาลท่านได้แน่ๆวันละ300บาท นะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้แอดมิดหมอบอกว่าอาการไม่หนักกลับมารักษาตัวที่บ้านมีใบรับรองแพทย์ระบุว่าท่านต้องหยุดงานตั้งแต่3วันขึ้นไป อันนี้ท่านก็จะได้รับอีกวันละ200บาทตามใบรับรองแพทย์นะครับ3วันขึ้นไปถ้าสมมติหมอบอกว่าให้หยุดงาน3วันนะอย่าเพิ่งไปทำงานรับจ้างที่ไหนนะ3วันขึ้นไปก็ได้วันละ200บาทก็เป็น600แบบนี้เป็นต้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมอบอกว่ากลับไปรักษาตัวที่บ้านนะ แต่ว่าในใบรับรองแพทย์ระบุว่า ให้หยุดงานสักวันหรือ2วันก็คือไม่เกิน3วันเนี่ย อันนี้ท่านจะเบิกได้ครั้งละ ไม่เกิน50บาทต่อปีไม่เกิน3ครั้งนะครับไอ้50บาทเนี่ยจะได้เฉพาะทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2ก็คือทางเลือกที่จ่าย70กับ100นี่คืออัตราเต็ม เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียสิทธิ์เงื่อนไขการเบิก เงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยของมาตรา40นั้นเนี่ยนะครับกำหนดเอาไว้ว่า จะต้องมีการนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า3ใน4เดือนย้อนหลังนับจากเดือนที่เราเกิดเจ็บป่วยเช่น เดือนนี้เดือนกรกฎาคม นะครับวันนี้วันที่24กรกฎาคม ผม เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเข้าไปหาหมอ แล้วเกิดแอดมิดหรือไม่ได้แอดมิดก็ตามแต่มีใบรับรองแพทย์ว่าให้หยุดงาน3วันขึ้นไปเนี่ยในกรณีนี้เนี่ย ถ้าผมจะเบิกเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยได้นะครับผมจะต้อง นับย้อนหลังตั้งแต่กรกฎาแต่เดือนกรกฎาไม่นับนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่เราเกิดการเจ็บป่วย วิธีการนับก็คือจะต้องเริ่มนับมิถุนาพฤษภาเมษามีนา4เดือนนี้นะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนา4เดือน นะครับคือก่อนเดือนที่เราเจ็บป่วย4เดือนนี้เราต้องมีการนำส่งเงินสมทบอย่างน้อย3ใน4เดือนไม่จำเป็นต้องจ่ายต่อเนื่องกันก็ได้ครับ เมษาอาจจะจ่ายพฤษภาไม่ได้จ่าย มิถุนา จ่ายนะ มีนาสมมติมีนาจ่ายนะสมมติมีนาจ่ายเมษาไม่ได้จ่ายแต่พฤษภากับมิถุนาจ่ายแบบนี้ก็ครบ3เป็นต้น เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ควรจะต้อง นำส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือ โควิดยังอยู่กับพวกเราแล้วการติดโควิดของมาตรา40ถ้าใบรับรองแพทย์ อาจจะไม่ได้แอดมิดอาการไม่หนักนะครับเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวไม่ได้แอดมิดเนี่ยท่านกลับมารักษาตัวที่บ้าน กักบริเวณอยู่ที่บ้านมีใบรับรองแพทย์ระบุชัดเจนว่าต้องกักตัวอย่างน้อย10วันนะท่านก็ได้แล้ววันละ200บาท แบบนี้เป็นต้นทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2สูงสุดปีหนึ่งเบิกได้ไม่เกิน30วัน ส่วนทางเลือกที่3เบิกได้สูงสุดไม่เกิน90วัน ถ้าท่านส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องหรือไม่ครบ3ใน4เดือนย้อนหลังจากเดือนที่ท่านเจ็บป่วยโควิดหรือเกิดเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุหรือเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอื่นๆเนี่ยท่านก็จะไม่สามารถเบิกได้ นะครับแอดมินพยายามเน้นย้ำเพราะต้องการให้ท่านรักษาสิทธิ์ อ่ะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมควรจะต้องส่งเงินสมทบมาตรา40อย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมจากข้อมูลประกันสังคมตอนนี้มาตรา40ก็สามารถใช้วิธีการหักจากบัญชีธนาคารได้แล้วนะครับก็ไปติดต่อที่ธนาคารของท่านหลักๆก็จะมีกรุงไทย ออมสินธกส.กรุงศรีอยุธยาเหล่านี้เป็นต้นนะครับ จริงๆมันมีหลายธนาคารแหละแต่แอดมินจำไม่ได้นะครับหลายหลายธนาคารมากนะครับก็ เมื่อติดต่อธนาคารแล้วว่ายินยอมให้หัก เงินสมทบแล้วก็ไปติดต่อที่ประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำขั้นตอนทุกอย่างให้เสร็จสิ้นเมื่อถึงเวลาครบรอบเดือนเราก็ จะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะลืมจ่ายหรือเปล่าหรือบางท่านอาจจะมีเงินเก็บอยู่บ้างก็ใช้วิธีการหักแบบรายปีก็ได้ นะครับมีใช้วิธีการหักแบบรายปีก็ได้อันนี้ก็สะดวกนะครับเพราะว่าการจ่ายเงินสมทบมาตรา40นั้นเนี่ย ถ้าเราลืมจ่ายจะไม่มีการจ่ายย้อนหลังนะครับเดือนย้อนหลังจะไม่มีการจ่าย นะแต่ว่า เราสามารถจ่ายล่วงหน้าได้นะครับถ้าใครเคยไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับอย่าง 7-Eleven เนี่ย ท้ายใบเสร็จใบเสร็จยาวๆนะครับท้ายใบเสร็จหมายเหตุด้านล่างท่านผู้ชมลองอ่านดูตัวหนังสืออาจจะเล็กสักนิดหนึ่งลองอ่านดูนะครับมันจะมีเงื่อนไขบอกเอาไว้ชัดเจนว่าเราสามารถส่งเงินสมทบล่วงหน้าได้เนี่ย12 เดือน บวกกับเดือนปัจจุบันเนี่ยรวมแล้วเป็น13 เดือนที่เราสามารถจ่ายล่วงหน้าได้ สมมุติท่านผู้ชมไปจ่ายของเดือน กรกฎาคม ท่านผู้ชมสามารถจ่ายไปจนชนเดือน กรกฎาคมปีหน้านะครับรวมกับกรกฎาคมปีนี้ด้วยเนี่ยก็จะเป็น13 เดือน นี่คือเงื่อนไขการส่งเงินสมทบของมาตรา40นะครับ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับกำลังของเราได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับการรักษาสิทธิ์นอกจากเรื่องของกรณีเจ็บป่วยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ทราบหรอกครับวันใดคืนใดเราอาจจะประสบพบเรื่องของอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนโควิดแล้วเกิดกลายเป็น ผู้ทุพพลภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะได้รับเงินชดเชยทุพพลภาพแบบรายเดือนนะครับ ทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2นะครับถ้าท่านเข้าหลักเกณฑ์จะได้รับต่อเนื่อง15 ปี นะครับ15 ปีแต่ถ้าทางเลือกที่3เนี่ยจะได้รับ เงินชดเชยทุพพลภาพตลอดชีวิตแต่จะได้รับเท่าไหร่นะครับตั้งแต่500ถึง 1,000 ต่อเดือนนะครับเราจะได้รับเท่าไหร่เนี่ยมันจะอยู่ที่จำนวนเดือนที่เราส่งเงินสมทบไป ถ้าเรานำส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องแล้วจำนวนมากพอเราก็อาจจะได้รับเดือนละ 1,000 สำหรับเบี้ยทุพพลภาพของมาตรา40 เห็นไหมครับ ต่างๆนานาเหล่านี้ คือสิ่งที่แอดมินอยากจะสื่อนะครับไม่ได้ว่ามาเข้าข้างประกันสังคมแต่อย่างใดแต่นี่คือสิ่งที่เราควรจะรักษาสิทธิ์ของเรานะครับจึงเอามาบอกเหตุผลให้เข้าใจพร้อมๆกันเพราะว่าแอดมินเองก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา40นะครับบางเดือนก็มีจ่ายบางเดือนก็ไม่มีจ่ายเหมือนท่านผู้ชมนั่นแหละครับแต่เราก็ต้องพยายามยืดหยุ่นแล้วก็พยายามรักษาสิทธิ์ให้ได้เว้นจ่ายได้บ้างเดือนไหนมันไม่ไหวจริงก็เว้นจ่ายแต่พยายามให้นับย้อนหลังว่าถ้าเราเจ็บป่วยเดือนนี้ นับย้อนหลังไป4เดือนเนี่ยเราต้องมีแน่ๆ3เดือน เราต้องมีแน่ๆ3เดือนเราจะได้ไม่มีปัญหาเวลาที่เราเกิดกรณีเจ็บป่วย นะครับ แล้วถามต่อไปหัวข้อต่อไปคือวิธีการที่จะทำยังไงให้เราส่งไหว สมมติแอดมินเนี่ยทางเลือกที่3เดือนละ300บาทเนี่ยโอ้ไม่ไหวเดือนนี้ฉันไม่ไหวแย่ รายได้ไม่ดีนะครับทำยังไงดีล่ะ มีทางออกก็คือการเปลี่ยนทางเลือก ซึ่งการเปลี่ยนทางเลือกนั้นนะครับมีข้อกำหนดเอาไว้ว่าท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนทางเลือกได้ทุกทางเลือกแต่เปลี่ยนได้ปีละ1ครั้ง นะครับเปลี่ยนได้ปีละ1ครั้งทำเรื่องเดือนนี้มีผลเดือนหน้าเช่นผมทำเรื่องเดือนกรกฎาคม ทางเลือกใหม่ผมก็จะเริ่มในเดือนต่อไปก็คือเดือนสิงหาถ้าผมไปทำเรื่องเปลี่ยนในเดือนสิงหา ทางเลือกใหม่ของผมก็คือจะต้องไปเริ่มเดือนกันยาแบบนี้เป็นต้นนะครับอย่างผมเนี่ยทางเลือกที่3ไม่ไหวเดือนละ300มันไม่ไหวอยากจะเปลี่ยนไปเป็นทางเลือกที่1เลย70บาทหรือทางเลือกที่2เลย100บาทผมก็ไปติดต่อแจ้งที่ประกันสังคม ว่าขอเปลี่ยนทางเลือก แต่การเปลี่ยนทางเลือกนั้นก็อาจจะ มีผลกระทบในเรื่องของสิทธิประโยชน์บางอย่างนะครับเช่นอย่างผมเนี่ยทางเลือกที่3มันมี สิทธิประโยชน์ทั้งเรื่องของกรณีชดเชยกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต เงินชราภาพเงินสงเคราะห์บุตรมี5สิทธิประโยชน์ ถ้าผมไปเปลี่ยนเป็นทางเลือกที่2หรือทางเลือกที่1ปุ๊บเนี่ยมันก็จะลดสิทธิประโยชน์ลงเหลือ3สิทธิประโยชน์เหลือ4สิทธิประโยชน์แต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราต้องการประคองอย่างน้อยที่สุดให้เรา ได้รักษาสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการเบิกจ่ายกรณีเจ็บป่วยเอาไว้ก็ยังดีนะครับส่วนเงินชราภาพอนาคตผ่านไป 3-4 ปีเรามีกำลังมากขึ้นเราก็อาจจะย้ายกลับมาเป็นทางเลือกที่3เพื่อรับสิทธิประโยชน์เหมือนเดิมก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่คือวิธีออก ส่วนทางเลือกที่2บางท่านบอกว่าเดือนละ100บาทฉันยังต้องกินต้องใช้อะรายได้มันไม่พอจริงๆอะลูกหลานนะครับยังต้องกินต้องใช้ค่าเทอมต้องลำบากขอเลื่อนมาเป็น70บาทก็ได้ครับก็เปลี่ยนจากทางเลือกที่2มาเป็นทางเลือกที่1นะครับสิ่งที่หายไปจากทางเลือกที่2มาเป็นทางเลือกที่1ก็แค่เรื่องของเงินชราภาพที่มันจะไม่มีแต่ไอ้เรื่องของเงิน กรณีเบิกจ่ายเจ็บป่วยหรือมุดติดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เบิกได้เหมือนกัน นะครับนี่คือวิธี ทำหรือว่า ทางออกในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถส่งเงินสมทบ ต่อได้ นะครับไม่ให้เสียสิทธิประโยชน์ที่ควรมีควรได้เอาใกล้ตัวสุดก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยนั่นแหละอันนี้แอดมินห่วง <coughs> เพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านทักเข้ามาถามพอไล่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 ดูไปแล้วเนี่ยติดโควิดกักตัวเป็น10กว่าวันเลยสุดท้ายพอไล่ย้อนหลังไป4เดือนแล้วเนี่ยขาดส่งไป2เดือนแบบนี้มันน่าเสียดาย นะครับมันน่าเสียดายควรจะเบิกได้บางคนเนี่ย พักกักตัวเป็นโอ้โห15วัน20วัน นะครับซึ่งมันสามารถ ให้แพทย์ลงออกใบรับรองแพทย์ให้ได้อยู่แล้วเราสามารถได้รับเงินส่วนนี้ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้จึงมาทำความเข้าใจสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้นหรือท่านใดฟังแล้วยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับผู้ประกันตนมาตรา40ก็จะจ่ายเงินสมทบในอัตราเต็มแล้วนะครับเพราะว่าประกันสังคมไม่ได้เสนอครม.เพื่อลดอัตราเงินสมทบเหมือนเดิมแล้วเพราะนั้นอัตราเต็มก็คือทางเลือกที่1 70 บาททางเลือกที่2 100 บาทและทางเลือกที่3 300 บาทนะครับเป็นต้นไป นะครับจนกว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีอนาคตต้นปีหน้านะครับประกันสังคมก็อาจจะมีปรับลดอีกยังไงก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้คือตั้งแต่สิงหา65เป็นต้นไปจ่ายในอัตราเต็มนะครับ ทีนี้ไปทิ้งท้ายกับหัวข้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใหม่สั้นๆนะครับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่แน่นอนครับตอนนี้สื่อก็รายงานกันค่อนข้างตรงอาจจะมีบางช่องบางแห่งที่บิดเบือนคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับท่านผู้ชมก็เลือกพิจารณากันให้ดีนะครับแต่สิ่งที่แอดมินจะมาเน้นย้ำก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับที่จะเปิดลงทะเบียนในช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยที่เราต้องเข้าใจคือคนที่ได้รับสิทธิ์ จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับหรือใช้คำว่าอาจจะก็ได้ อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ แบบระยะยาวเหมือนบัตรสวัสดิการเดิมเช่นใช้กัน 4-5 ปีต่อเนื่อง 3-4 ปีต่อเนื่องเนี่ยนะครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีการคัดกรองคุณสมบัติอยู่เรื่อยๆนะครับตามที่กระทรวงการคลังเคยตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้ว่า ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือระบบ AI นะครับเข้ามาคัดกรองคุณสมบัติใหม่ทุกเดือน เรียกว่าเอาพูดสรุปง่ายๆคือถ้าเดือนนี้ได้เดือนหน้าถ้าคุณสมบัติ8ข้อข้อใดข้อหนึ่งเกินเนี่ยท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการ แล้วก็การลงทะเบียนก็อาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนทุกปีก็ได้ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้ก็คาดหวังว่าจะมีการเสนอครม.เพื่อเคาะวันลงทะเบียนหรืออาจจะไม่ได้เสนอครม.แต่ กระทรวงการคลังก็คงจะประกาศที่มันเป็นทางการนะย้ำว่าเป็นทางการตอนนี้เราอาจจะโทรศัพท์ไปสอบถามคลังจังหวัดโทรศัพท์ไปสอบถามกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเราอาจจะได้คำตอบมาว่าประมาณช่วงนั้นช่วงนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วคำว่าทางการก็คือมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอาจจะมีการเสนอที่ประชุมครม.มีมติเคาะอนุมัติออกมานะครับว่าลงทะเบียนวันที่เท่านั้นเท่านี้แล้วการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี65เนี่ย ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะก็คือมันสามารถลงทะเบียนได้หลายวันดีไม่ดีอาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำเนาะไม่ใช่การใคร ไม่ใช่การลงทะเบียนแบบใครเร็วใครได้ แต่เป็นการลงทะเบียนตามคุณสมบัติทั้ง8ข้อใครครบ8ข้อ ก็เอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปนั่นเองนะครับ ทีนี้อีกเงื่อนไขไม่ใช่อีกคำถามหนึ่งที่ท่านผู้ชมหลายท่านก็สอบถามเข้ามาเหมือนกันว่า ไอ้เงินช่วยเหลือภาครัฐที่พวกเราได้มาเนี่ยนะไอ้เงินคนละครึ่งไอ้เงินเราชนะเงินเยียวยาโควิดนะหรือแม้กระทั่งของเงินกลุ่มเปราะบางนะครับเบี้ยยังชีพผู้พิการผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดเนี่ย ไอ้เงินพวกนี้หรือแม้กระทั่งเงินที่ลูกหลานส่งเสีย เป็นค่าเลี้ยงดูส่งมาให้คุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดบางคนอาจจะได้เดือนละพันเดือนละ1,500เดือนละ 2,000 เดือนละ 5,000 เงินเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นรายได้นะครับบอกเอาไว้ก่อนว่าเงินเหล่านี้ไม่ได้ถือว่าเป็นรายได้เงินเหล่านี้เนี่ย มันคือเงินที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นเงินสงเคราะห์ มันเป็นเงินช่วยเหลือไม่ได้เป็นรายได้เพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นค่าเลี้ยงดูเงินเบี้ยยังชีพเงินช่วยเหลือภาครัฐไม่ถือว่าเป็นรายได้ต่อปีของเรา นะครับเงินที่เป็นรายได้ต่อปีของเราก็คือพวกเงินค่าจ้าง นะค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยค่าเช่าเงินฝากอะไรพวกนี้ที่ถือว่าเป็นรายได้ของเรา นะขายของก็คือรายได้เราขายของไปแล้วเราได้กำไรมาเนี่ยก็คือกำไรก็คือรายได้ของเราซื้อมาขายไปก็พวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยซื้อมาขายไปก็คือกำไรที่เกิดขึ้นอันนั้นคือรายได้ของเราแล้วก็ บวกหักกลบลบหนี้ไปก็โดยประมาณเท่าไหร่ล่ะเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปได้เดือนได้ต่อเดือนก็ลองคูณ12ดูว่าเกินไม่เกินเกณฑ์แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะก็ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับเพราะตอนนี้นี่ยังไม่ได้ระบุวันที่ว่าจะลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ของเดือนสิงหาคมนะครับส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมท่านยังใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนไม่ต้องกลัวนะครับมีสิทธิสวัสดิการอะไรท่านที่ถือบัตรสวัสดิการเดิมมีสิทธิบัตรสวัสดิการอะไรท่านสามารถใช้ได้จนถึง30กันยายน65ส่วนบัตรใหม่ก็จะต้องไปใช้เป็นบัตรประชาชน นะครับบัตรประชาชนแบบใหม่ด้วยที่มีชิปสีทองชิปการ์ดสีทองถ้าของใครยังเป็นบัตรเก่า แนะนำให้ไปทำใหม่นะครับให้แจ้งเจ้าหน้าที่เลยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ว่าการอำเภอ นะบอกว่าต้องการเอาบัตร ไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกรณีที่ของเรายังไม่ อาจจะเหลือหลายปีอะแต่ว่า ข้อมูลมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นบัตรเก่ามันสามารถทำได้เลยนะต้องไปขอทำได้เลยนะไม่ต้องรอให้หมดอายุหรอก เนาะบางท่านอาจจะเป็นบัตรตลอดชีพที่เป็นแบบกระดาษหรือมันเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปทำนะครับให้เป็นแบบ สมาร์ทการ์ดที่มีชิปสีทองนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนรอบนี้จะใช้บัตรใหม่แล้วการใช้สิทธิ์ก็จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนด้วย นะครับอ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anewstime นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ขอให้ทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐด้านต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การพยากรณ์อากาศดินฟ้าอากาศฟ้าฝนต่างๆเพราะอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดที่ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่การ์ดตกไม่ได้แล้วก็ยังมีเรื่องของโรคฝีดาษลิงที่พบผู้ป่วยแม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติแต่ก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับหนีออกจากโรงพยาบาลที่ภูเก็ตก็ไปจับตัวได้ที่กรุงพนมเปญตอนนี้ส่งกลับมาที่ไทยก็ดำเนินการ กักตัวรักษาต่อไปนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับก็ฝากเอาไว้เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องนะครับก็ยังสามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตรีชฎาบอดี้เซรั่มนะครับช่วยเรื่องของการลดกลิ่นตัวกลิ่นเต่านะครับข้อศอกดำหัวเข่าดำส้นเท้าแตกนะครับเพียงแค่ซองละ59บาทเท่านั้นตอนนี้โปรโมชั่น ซื้อ10ซอง1กล่องนะครับก็เหลือเพียง399จากราคาเต็ม590นะประหยัดไปได้เยอะเลยฟรีค่าส่งนะครับรวมถึงสบู่กายาไวท์โซปก้อนละ29บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็แอดไลน์หรือโทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะครับได้ที่ 0929707118 นะครับท้ายที่สุดนี้ปลอดโรคปลอดภัยทั่วกันครับพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anewstime สวัสดีครับ